พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมลูกาบทที่ แปด ข้อที่ สิบห้า บันทึกว่า และซึ่งตกที่ดินดีนั้น ได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะด้วยใจเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็จดจำไว้ จึงเกิดผลโดยความเพียร ข้อคิดจากพระวจนะ พระวจนะทำงานผ่านสิ่งใด หนึ่ง ทำงานผ่านความเลื่อมใสศรัทธาของผู้อ่าน อ่านโดยไม่มีความเชื่อ ได้แค่รู้ประวัติศาสตร์ อ่านโดยมีความเชื่อจะได้เห็นการอัศจรรย์ สอง ทำงานผ่านการจดจำไว้ในใจ ในความคิด แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติตาม รู้แต่ไม่ทำ มีค่าเท่ากับไม่รู้ ผลของพระวจนะไม่เกิด สาม ทำงานผ่านความเพียร ความอดทน การรอคอย การให้เวลา พระพรของพระเจ้าเหมือนต้นไม้ใหญ่ ใช้เวลาปลูกนาน แต่ผลของมันคุ้มค่าที่สุด ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ